Collins, I be.
อ้าวหรือครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยผมตอนนี้ผมเวฟนำในเกม Play Together สำหรับคลิปนี้ผมเรามาเปิดคลิปกันที่บริเวณร้านค้าใน LINE Friends ในเมืองพาซ่านะครับผม ถามว่ามาเปิดคลิปในร้านค้า LINE Friends ทำไมครับพี่เวฟจะมาเติมทองให้ดูเหรอครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เนื่องจากว่าผมเห็นคนนะผม โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะผมงงกับ quest ของคุณคนนี้ผม NPC ชื่อว่าคลีโอนะผม NPC คนนี้เขาจะให้ quest ไปตามหาสมบัติใน LINE Friends นะผมซึ่งถ้าคุยไปนะเขาจะบอกว่าให้ไปหาสมบัติเนี่ยนะครับผมหาของขวัญเซอร์ไพรส์สมบัติที่ซ่อนอยู่นั่นแหละนะผมซึ่งผมเห็นผู้เล่นมาหลายคนผมหาไอเนี่ยไม่เจอนะผมหรือว่ารู้แหละว่ามันอยู่ตรงไหนนะผมคือมันอยู่บนนั้นนะผมแต่ว่าหาทางขึ้นไม่เจอนะผมคลิปนี้ผมก็จะมาบอกกันนะผมว่าเราสามารถขึ้นไปเอาไอ้สมบัติอันเนี้ยได้จากตรงไหนนะผมก็มาอย่าลืมนะผมมารับ quest ที่คุณNPC ตัวนี้ก่อนผมได้มาปุ๊บก็จะให้เราไปตามหาสมบัตินะผมแล้วเราก็ดิ่งมาที่บริเวณตรงนี้ขึ้นมาคือมันมีหลายทางเดี๋ยวผมจะพาไปที่ทางปกติที่คนเขาไปกันก่อนนะผมให้เราขึ้นมาทางนี้นะผมขึ้นมาบริเวณตรงนี้นะผมแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะผมที่เป็นทางรถไฟตรงนี้นะผมทางรถไฟมันวนๆเนาะโอเคเดี๋ยวก็มาทางซ้ายนิดนึงนะผมเดินมาทางซ้ายนิดนึงแล้วก็จะให้ดูกับเดี๋ยวเมฆบังเมฆบังจะให้ดูกับตรงกลางตรงนั้นเห็นไหม นี่เลยผมคือจุดที่สมบัติมันอยู่นะผมซึ่งมันอยู่ตรงกลางซึ่งบอกเลยนะผมว่าการที่เราจะกระโดดไปเอาสมบัติอะ คือแม่งโคตรยากผมบอกตรงนี้แหละโคตรยากนะผมคือวิธีนะผมให้เรากระโดดไปที่เมฆก้อนนี้ทุกคนใช่ครับผมกระโดดไปที่เมฆก้อนนี้ผมเล็งดีๆนะทุกคนกระโดดไปเมฆก้อนนี้ผมเมฆก้อนนี้เสร็จปั๊บให้เราลงไปที่อันนี้คือทางกระโดดไปเอาสมบัตินะผมให้เราลงไปที่ไอ้หนอนเขียวๆตรงเนี้ยเนี่ยหนอนเขียวๆตรงนี้นะผมแล้วถัดไปก็กระโดดไปที่เมฆก้อนนั้นนะผม เมฆก้อนนั้นเสร็จนะผมให้กระโดดไปที่เมฆสองก้อนเล็กๆตรงนั้นต่อนะครับผม นี่เลยทุกคนแล้วถัดไปนะผมโดดไปที่เมฆก้อนใหญ่ก้อนนั้นนะผมแล้วเราก็จะถึงกับสมบัตินะครับผมเราก็จะสามารถเดินเข้าไปเก็บสมบัติได้แล้วนะผมคือกระโดดหนอนเขียวแล้วก็เมฆแล้วก็เมฆสองก้อนแล้วก็เมฆก้อนใหญ่นะผมซึ่งบอกเลยว่าคุณจะต้องเซียนจัดๆนะผมเพื่อไปเอาไอ้สมบัติอันนั้นนะผม อันนี้แหละผมคือทางที่เราจะไปเอาสมบัติของ Quest NPC ตัวนี้ได้ผมแต่ว่ามันมี trick อยู่นะผมสำหรับผู้เล่นเก่าๆนะผมถ้าเกิดว่าเล่นทันกิจกรรมอันนี้นะผมเราจะได้รถลากแห่งรักมาผมเป็นกิจกรรมอะไรวะวาเลนไทน์หรือเปล่าจำไม่ได้นะผมซึ่งไอ้รถลากอันเนี้ยมันเป็น trick นะผมเราสามารถกดขี่มันแล้วก็ แบบว่าไต่ทุกคนนึกออกไหมไต่หนอนไปตรงนี้นะผมแล้วก็ไต่เมฆก้อนนี้ไปดูนะเมฆก้อนเนี้ยแล้วถัดมาก็เป็นเมฆสองก้อนนี้ใช้คำว่าใช้บั๊กของความยาวรถเอาง่ายๆนะผมคือรถมันยาวอ่ะมันก็เลยไม่ตกไปข้างล่างนะผมพอมาเมฆก็สองก้อนนี้ปุ๊บเราก็ขึ้นเมฆก้อนใหญ่ตรงนี้ เราก็จะลงจอดตรงนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะทุกคนอันนี้คือทริคหนึ่งนะผมสำหรับรถลากสีแดงอันนี้นะครับผมหรืออีกยานพาหนะหนึ่งนะผมซึ่งอันนี้ทุกคนสามารถซื้อได้นะผมไม่จำเป็นต้องรอกิจกรรมนะครับผม มันคือบอลลูนช็อกมิ้นนั่นเองนะผมเราสามารถใช้บอลลูนช็อกมิ้นกระโดดไปได้เหมือนกันนะผมคือความสามารถของบอลลูนช็อกมิ้นนะผมมันจะไม่ตกนะผมคือมันจะบอกยังไงเดี๋ยวคือมันจะลอยได้แป๊บหนึ่งนะผมมันจะมีจังหวะแบบลอยแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะผมและเดี๋ยวผมจะลองโดดให้ดูนะกระโดดไปที่หนอนเขียวนะผมหนอนเขียวตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือนตกมันจะเหมือนแบบอารมณ์แบบล่วงช้านะผมแล้วเราถัดไปเราก็โดดไปที่เมฆก้อนนั้นนะ แบบนี้เลยค่อยๆไปนะผมแล้วก็ไปที่2ก้อนนั้น สำหรับบอลลูนนะผมเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนะว่าซื้อได้ที่ไหนนะผมเมฆก้อนนี้ปุ๊บแล้วก็เมฆก้อนนี้เอ้ยไม่ใช่เมฆก้อนนี้แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ก็แทนที่สมบัติเกิดนะผมหรืออีกวิธีหนึ่งนะผมสำหรับใครที่มีบอลลูนช็อกมิ้นนะผมให้เรามาตรงนี้นะผมบริเวณนี้ผมมันจะกระโดดได้นะผมให้เราขึ้นมาตรงนี้นะผมแล้วก็กะจังหวะนะผมจังหวะที่ตัวของเราลงไปกระแทกกับไอ้ที่เด้งๆนะผมแล้วก็กดปุ่มกระโดดนะแบบว่า ปึ๊บแบบนี้นะผมคือมันจะลอยสูงมากๆนะผมถ้าเรากะจังหวะดีนะผมคือตัวเราลงไปโดนอ่ะแล้วเราก็กดกระโดดนะผมเดี๋ยวผมจะลองใหม่นะเด้งก่อนเด้งก่อนกด นี่นะผมให้เราเด้งมาตรงนี้นะผมมันจะเด้งสูงๆนะถ้าเรากดถูกจังหวะนะผมให้เราเด้งมาตรงเมฆก้อนนี้นะผมแล้วถ้ามีบอลลูนนะอย่างที่บอกนะผมให้เราใช้บอลลูนโดดไปที่ไอหมีบราวน์สีน้ำตาลตัวนี้นะผมมันจะแบบว่า ลอยแป๊บหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วเราก็สามารถมาได้เช่นกัน ซึ่งหมายความว่าบอลลูนนะผมสามารถมาได้ทางเมฆแล้วก็ทางไอกระโดดตรงนี้นะผมเอาง่ายๆคือถ้ามีบอลลูนอะ quest นี้คือ easy นะผมแต่ถ้าคุณมีความสามารถในการกระโดดเมฆก้อนตรงนี้นะผมก็จัดมาเลยนะผมบอกเลยว่ามันกระโดดยากพอสมควรแล้วนะ โอเคผมอย่างที่บอกนะผมว่ายานพาหนะรถลากแห่งรัก3ที่นั่งอันนี้นะผมมันมากับกิจกรรมที่ผ่านไปแล้วนะผมแต่ว่าบอลลูนช็อกมิ้นนะผมทุกคนสามารถซื้อไปใช้กันได้นะผมโดยมาซื้อที่ ร้านไอศครีมได้เลยนะผมนี่ผมเดินเข้าไปคุยนะผมแล้วเราก็กดซื้อนะผม เขาจะขายเป็นนี่ผม 1,000 ต้นอ่อนนะครับผม1,000 ต้นอ่อนนะผมบอลลูนช็อกมิ้นบอกเลยว่า แม่งก็หายากอีกแหละนะผมไอ้ต้นอ่อนอันนี้ผมเราจะสามารถได้จากการรีไซเคิลของต่างๆนานาแบบนี้นะครับผมสมมุติผมจะรีทรงผมอะไรกันของที่มันซ้ำๆหรือว่าของที่เราไม่ใช้นะผมเราสามารถรีไซเคิลมันได้เลยนะผมแล้วเราก็จะได้ต้นอ่อนมานั่นเอง เนี่ยได้13อันนะผมซึ่งการที่ผมจะซื้อบอลลูนอันนี้ได้นะผมบอกเลยว่าผมถึงกับย่อยรถกันเลยทีเดียวนะผมเอารถมารีไซเคิลเลยนะผมถ้าเกิดว่ามีใครเคยดูอยู่นะผมก็จะขึ้นตัว i ไว้ให้ทางขวาบนแล้วกันนะผมสำหรับคลิปที่ผมเอารถไปย่อยเพื่อบอลลูนนะผมเผื่อแบบว่ามีใครอยากจะดูนะครับผมโอเคผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะผมโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะผมที่กำลังสงสัยอยู่ว่า ไอ้ quest หาสมบัติอันนี้มันขึ้นทางไหนแล้วก็อยู่ตรงไหนนะผมก็คลิปนี้ก็ได้บอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและถ้าชอบคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมแล้วก็มีอะไรอยากจะคอมเมนต์นะผมหรือว่าผู้เล่นใหม่นะผมอยากจะสอบถามอะไรผมนะผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ทุกอย่างเลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนทำคลิปบอกให้อย่างแน่นอนนะครับผมหรือว่าอยากพูดคุยกับเว็บนะเฉยๆก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดตอนคลิปลงใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ see you.